ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
ซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่เสียหาย ซื่อสัตย์ต่อกุศลอกุศลซื่อสัตย์ต่อความจริง ซื่อสัตย์ต่อความจริง ซื่อสัตย์ต่อกุศล ซื่อสัตย์ต่อความจริงซื่อสัตย์ต่อกุศล ไม่เสียหาย ซื่อสัตย์ต่อความจริงแล้วอะไรคือความจริง กุศลอกุศลคือความจริงวิบากดีร้ายคือความจริง เราซื่อสัตย์ต่อ ความจริง คือวิบากดีร้ายคือกุศลอกุศลของแต่ละชีวิต มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น เราไม่ได้ไปขโมยไปก่อนนั้นไม่เป็นคนขี้โลภไม่เป็นคนขโมยไม่เป็นคนขี้โกง ซื่อสัตย์ได้เท่าไหร่ยอมรับเท่านั้นได้เท่าไหร่ยอมรับเท่านั้น นั่นแหละคือความไม่เสียหายจำไว้ ซื่อสัตย์ต่อความจริงของวิบากดีร้ายของกุศลอกุศล ไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีอะไรเสียหายมีแต่ความเจริญ มีแต่ความเจริญไม่มีความเสียหาย เจริญอันดับแรกคือใจไร้ทุกข์ มันได้เท่านี้ก็เท่านี้ ใจไร้ทุกข์จะเดินอันดับที่สองก็คือเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามเป็นไงเป็นวิบากดีดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปเจริญไหม เจริญเห็นไหม เจริญมีทั้งใจไร้ทุกข์มีทั้งวิบากดี นี่เจริญที่สุดแล้ว ซื่อสัตย์ต่อความจริง ของวิบากดีร้ายของกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง นั่นแหละ เจริญที่สุดไม่มีอะไรเสียหายเจริญที่สุด นี่แหละคือศีลที่แท้จริง ไม่ได้ไปอยากขโมยของใครมา ขโมย สิ่งที่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครมาให้เราให้ใครไม่เอาไม่เป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเนี่ยจุลศีลข้อที่สอง จุลศีลข้อที่สอง นะจุลศีลข้อที่สอง นะอะไรนะเธอเว้นขาดจากการ ลักขโมยเธอละเธอเว้นจากการลักขโมย นะ ต้องการแต่ของที่เขาให้ นะอะไรนะใครจำได้แม่จุลศีลข้อที่สอง ไปดูซิจุลศีลข้อที่สอง ใครเจอก่อนอ่านก่อนก็ได้อะไรจุลศีลข้อที่สองPowerPoint ก็ไม่มาไม่รู้ PowerPoint อยู่ตรงไหนแม่ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว แม่จะเอาตัวหนังสือมาเขาดูได้เอาดูตัวหนังสือได้ก็ได้เอา เล่มที่9ข้อที่255มันมีอยู่หลายข้อ จุลศีลข้อที่2เธอละการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ ทรัพย์ก็คือนี่แหละวิบากดีร้ายนี่แหละนะ ทรัพย์ก็คือนี่แหละรับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เห็นไหม เราไม่เป็นนะเธอละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ทรัพย์ทั้งวัตถุข้าวของทั้ง เหตุการณ์ดีๆพฤติกรรมดีๆที่เป็นกุศลของผู้นั้นผู้นั้นนั่นแหละ กุศลของเรากุศลของคนที่เกี่ยวข้องนั่นแหละ ทีนี้ ถ้า กุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องได้เท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นใช่ไหมแต่คนไปอยากได้มากกว่านั้นน่ะไปลักเอาไปอยากได้มากกว่าที่มันเป็นไปได้ ก็ น่ะก็บาป รับแต่ของที่เขาให้เห็นไหมเนี่ยก็รับแต่ของที่กุศลเขาให้กุศลของเรากุศลที่เกี่ยวข้องเขาให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอย่าไปอยากได้มากกว่านั้นต้องการแต่ของที่เขาให้เนี่ยกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องเขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เมื่อเราได้เพียรพยายามเต็มที่แล้วนี่นะอย่างไม่กิลมัฏฐะไม่วิวาทะ นะก็พยายามเพียรเต็มที่แล้วไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเห็นไหมอย่าไปขโมยอย่าไปขโมย ไปอยากได้มากกว่านั้นน่ะไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ใช่ไหมไม่ใช่ของคนที่เกี่ยวข้องขโมยไหม ขโมย ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเราไม่เอาไม่ขโมยได้เท่าไหร่พอใจเท่านั้นเป็นผู้สะอาดอยู่นี่แหละสะอาด สะอาดเลยคนไม่ขโมยคือคนสะอาดคือคนเจริญคือคนไม่เสื่อม สะอาดจากทุกข์ สะอาดจากวิบากร้าย นะมีแต่สุขแท้ๆมีแต่ดีแท้ๆเลย ใจก็ไร้ทุกข์เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยมีวิบากดีด้วยเนี่ย